แคมูลเล่นเกมอะไรคะ
เราจะเล่นเกม ด่าน เราจะเรียกเกมว่าอะไรดีเป็นด่านๆคล้ายๆด่านรับน้องอ่ะแต่นี้ไม่ใช่รับน้องค่ะ
เดี๋ยวคิดอีกทีค่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ที่ kids club ของโรงแรม Balcony Seaside นะคะ ตึกใหม่ค่ะ ที่ศรีราชาค่ะ kids club ที่นี่ใหญ่โตมากเลย แล้วก็มีของเด็กเล่น
แล้วมีนั่งกันเรียบร้อยขนาดนี้คะ
เขาเตรียมพร้อมที่จะถ่ายแล้วค่ะมา ทุกคนจะต้องปิดตาห้ามมองเห็นนะคะ ห้ามมองเห็นค่ะแจกคนละอันค่ะ พร้อมยังคะทุกคน
พร้อมแล้ว
ต่อไปนี้เราจะต้องผ่านด่านพฤโหด
พฤหัส
ฮะ
พฤหัส
เฮ้ย
โอ้เจ็บ
นี่มุกเหรอ มุกก็บอก
คืออะไรเหรอคะ
พฤหัสเหรอ
พฤโหดไม่ใช่พฤหัส โอเคต่อไปเราจะต้องผ่านด่านพฤหัส
พฤหัส
ทีนี้เนี่ยหรือหฤหันคือจะต้องทั้งปีนเขาข้ามสะพานไต่น้ำตกมุดถ้ำ
เอาแน่
ต้องทำให้ได้นะผู้นำต้องพาไปให้ถูกทางนะคะ
เขาไม่อยู่ตรงหน้าได้ไหม
มีแม่จะ
ไม่ได้ค่ะสายไปแล้วค่ะ
เดินค่ะผู้นำต้องคอยบอกเช่นหยุดหยุดค่ะผู้นำต้องคอยบอกเช่นหยุดทุกคนจะได้หยุดหรือก้าวขาสูงๆหรือก้มต่ำๆหรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผู้นำต้องพูดให้ถูกนะคะ
ต้องบอกเพื่อนนะนะเพื่อนเจ็บนะ
โอเคไหมต้องบอกเพื่อนนะ แม่จะจูงอย่างเดียวแล้วหนูเป็นคนบอกนะ
ทำยังไงยกขาสูงสูงโอเค
เดี๋ยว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 มันต้องทีละคนลูกทีละคน
ลงมาเตี้ยเตี้ย
ไม่ลงค่ะไม่ลงไม่ลง
ก้าวเยอะ
เดี๋ยวน้องพิมต้องรอเพื่อนด้วยนะคะ
ๆ
เราต้องรอเพื่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวหยุดพอน้องพิมบอกปูจ๋าน้องพิมเดินไปช้าๆแล้วปูจ๋าก็บอกนิตานิตาบอกปาร์ตี้ปาร์ตี้บอกอาทิตย์ค่ะ บอกลูก
ขาสูงขาสูง อันนี้ก้าวขา ก้าวขาสูงๆนะทุกคน ทำไมทีนี้ลงมา
อาทิตย์เดี๋ยวได้แผลอีกแน่เลยจับพี่ไว้อาทิตย์จับพี่ไว้
เดินกันดีๆลูกมาทางซ้ายนิดนึงน้องพิม ขวานิดนึง
เร็วๆหน่อย
เร็วๆหน่อยข้างหลังไว้เร็วๆหน่อย
ลงมาเตี้ยๆลงมาเตี้ยๆระวัง นิตา นิตา
นิตาตกเหวไปแล้วครับ
ต่อไปค่อยๆช้าๆนะคะค่อยๆตามมันมาช้าๆ
มีมู โอ้ไม่นะ ไม่นะ
ช้าๆค่ะช้าๆน้องพิมคอยบอกเพื่อนด้วยค่ะ
มุดเหรอมุด มีมุดตรงไปดูนะห้ามหนูเลี้ยวออกจากทาง ทีนี้ขึ้นมาได้ยัง ทีนี้ลุกขึ้นมาทุกคน
ลุก ขึ้นมารอเพื่อนด้วยเราจะต้องรอเพื่อนด้วย
โอ๊ย
<laughs> ปูจ๋าชนไปแล้วค่ะ
อย่าชนไปละรอเพื่อนด้วยมุดตามตามมุดตามตาม
มุดตามตาม
ใครบอกเพื่อนอ่ะพอหลุดออกมาแล้วก็มายืนรอกัน
มุดตามตาม อะไรเนี่ย
โอ้ย
น้องพิมพ์ขยับไป
ปูจ๋ามีปัญหา
น้องพิมขยับไปหน่อย
ชนอีกแล้วครับ
ต่อไปนะคะมันจะมีหลุมใหญ่มากเลยที่อยู่ข้างๆเอาทีละคนปล่อยกันก่อนน้องพิมจะต้องกระโดดข้ามหลุมนี้ให้ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันจะมีหลุมจริงๆนะกระโดดไปทางนี้2 3ถือว่าไม่ผ่านตกหลุมไปแล้วหนึ่งคน
หัวร้อน
นี่พิมเขาตกหลุมไปแล้วหนึ่งคนอันนี้กระโดดไกลๆเลยดูซิจะข้ามไหม
หัวร้อนได้ไง อย่าแอบมองสูง
ข้ามแล้วอันนี้ตา กระโดดสูงๆ 2มีน้องพิมตกหลุมคนเดียวอ่ะปาร์ตี้แล้ว
นี่กระโดดเชือก หนึ่งสอง
ไปอีกรอบนึง
ขออีกรอบหนึ่งเหรอ มาขอแก้ตัว เขาจะกระโดดหนึ่งรอบ
กระโดดไงแปะเลยเด็กเจียว
กระโดด ไปเถอะตกไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้แล้วไม่ผ่านด่านนี้ไม่ผ่านนะคะต่อไปนะคะ เราจะต้องมุดค่ะข้างหน้าจะมีหลุมไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะมีอุโมงค์มุดไปเลยนี่มุดมาทางนี้อ่ะเกาะกันมุดค่ะก้มทุกคน เดี๋ยวพอแม่บอกลุกได้พิมก็ลุกนะ
ตามกว่านี้อีกตามกว่านี้อีกค่ะตามกว่านี้อีกค่ะ
มุดมา ตามเลยตาม
หนูมองไม่เห็นแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวต้องมุดเข้าไปใหญ่
ตาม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 
หนูมองไม่เห็น
โอเคก่อนน้อง
ตามตามลูกตาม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 อย่าช้อนดูหัวช้อนลูก
ตามตามตามลูกเดี๋ยวหัวชนลูก
น้องอย่าเพิ่งมุดยังไม่ต้องมุดลูกเดี๋ยวแป๊บนึงให้พี่เขามุดกันเสร็จก่อนลูก
มุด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 มาเดี๋ยว
ขา
นะมุดพิมพ์เร็วๆสิมุดเร็วๆมุดเร็วๆมุดเร็วๆ
เร็ว
เดี๋ยวป้าอย่าเพิ่งลูกเขาเดี๋ยวขาตัวหลังขาตัวหลัง
เร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอันนี้อย่าเพิ่ง ไป เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตามตามก้มหัวหน่อยก้มหัวหน่อยหยุด
ช้าๆตามตาม
เกี่ยวพอแล้วค่ะขึ้นได้เลยเกี่ยวขึ้นได้เลยค่ะ
โตโตไปแล้ว
เดี๋ยวน้องพิมหยุดยืนก่อนหยุดยืนตรงหยุดยืนตรง
นอนเลยนอนนอน นอนตี้นอน
ปูจ๋าหยุดยืนนี่ตามมาอีกยังมุดอยู่เดี๋ยวหัวกระแทกก้มลงก้ม
ไม่ค่ะ
เต้เต้ตามเอกเต้
ลง ยืนได้แล้วค่ะ นี่อย่าเพิ่งติ๊กอย่าเพิ่งเดี๋ยวหัวกระแทกเดี๋ยวหัวกระแทก
เต้ยังเต้ยัง ยังอ่านให้เลือกอ่านกระดึ๊บไปเรื่อยๆกระดึ๊บไปเรื่อยๆ
โอ้โห
ช้าช้า
อาทิตย์
เร็วๆเดี๋ยวหัวกระแทกอีกนะเดี๋ยวเจ็บอีก
ช้าช้าช้า
ช้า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 
ขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นได
มันเหมือนป้วดท้อง
ต่อไปนะคะน้องพิมพ์เดี๋ยวต้องปีนข้ามภูเขาสูงข้ามมาอีกฝั่งให้ได้ ข้ามไปอีกฝั่งนึงให้ได้
ลุกขึ้นลุกขึ้น
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ
มาทางนี้ค่ะปูจ๋าเดี๋ยวเราต้องเข้าแถวกันเข้าแถวกันลูก
หยุดค่ะหยุดรอเพื่อนด้วยค่ะ
ก่อนอะไรคะปูจ๋า
ปีนอุ้ยหนูเอามือค้ำลูกเอามือค้ำ ไม่ต้องขึ้นไปลูกข้ามมา
เอาทางนี้ลูกมาทางนี้นะ
ข้ามมา
ปูจ๋าต้องบอกเพื่อนด้วยปูจ๋า
บอกเพื่อนด้วยว่าข้ามมาทางนี้เรียกเพื่อน
ข้ามไป ข้ามไปเดี๋ยวอาจจะไปหน่อยลูกน้องกระโดดลง
โอ้ต่อไปน้องพิมเลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้าย
ซ้ายอยู่ไหน
เลี้ยวซ้าย
ตา
แล้วเดินมาทางตามเสียง
อะไรเขา
ตามเสียงแม่
นี่ต่อไปเลยนะ
ตามเสียงแม่เร็ว ตามเสียงแม่ แล้วก็ต้องมายืนกันตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปนะยืนอยู่นิ่งๆยืนยืนตรงนี้ ยืน ยืน เดี๋ยวตัวเล็กอย่าเพิ่ง เราจะต้องกระโดดลงไปในน้ำเพื่อไปช่วยปิกาจู ปิกาจูก็จมน้ำอยู่ในเนี้ยจะมี อยู่หลายตัวแต่เราต้องช่วยปิกาจูเท่านั้นเราจะต้องช่วยกันหาปิกาจูให้เจอให้ได้โอเคไหมคะ1 2 3กระโดด มาแล้ว อันนี้ระวังนะลูก
นี่หรือเปล่า
ปิกาจูให้ได้นะปิกาจูนะ เอาปิกาจู ใครมั่นใจแล้วตะโกนว่าปิกาจู
ปิกาจู ปิกาจู
เดี๋ยวตกลงก่อนตกลงก่อนให้ตกลงก่อนนะ
ตกลง
ปิกาจู
ให้ตกลงกันเอาตัวเดียว
ตกลงกันใครจะเชื่อใคร
เดี๋ยวนี้
จะเชื่อใครจะเชื่อใคร
จะเชื่อเขาไหมว่านี่คือปิกาจู
ลองไปทำของคำดูคำดู
คำดูไหมคำดูไหม คำดูไหม
ลองไปทำของเพื่อนดูว่าใช่ปิกาจูไหม
เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า โอเคโอเคเขาเชื่อปาร์ตี้เขาเชื่อปาร์ตี้
ทุกคนต้องเห็นพ้องต้องกัน
เอาเด็กจิ๋วเชื่อไหมคะเด็กจิ๋ว
เขาเชื่อปาร์ตี้ เชื่อไหมเชื่อปาร์ตี้ นี่เชื่อ
ไหน
เห็นเต็มไป
ค่ะนิตาคนนิตาเชื่อไหมว่าปาร์ตี้เจอปิกาจูแล้ว
เชื่อปิกาจู ปิกาจู ปิกาจู ปิกาจู
สรุปปิกาจูมาแล้วถูกต้องไหมคะป๊าป๊า
เปิดตาเลยค่ะ
เปิดตาเลยเปิดตา
ไหนบอกสิ
ชอบไหมคะสนุกไหม ชอบเหรอ
ที่มุด
หนูชอบด่านไหน
ด่านมุดใช่ไหมหนูชอบด่านหาปิกาจู
แล้วน้องพิมพ์ล่ะลูก
หนูชอบด่านที่มันที่มุดคือหนูมุดตรงนี้ที่มันแบบ
นี่แอบดูเปล่าแอบดูเปล่า
ไม่ใช่เพราะหนูคือคำคำข้างบนแม้ว่าจะสูงแค่ไหนมันก็ไม่มี
อ๋อแอบค่ะ นี่แต่ป้าชอบตอนฉากกระโดดหนูกระโดดเก่งเก่ง กระโดดไกลมาก
ไหมเดี๋ยวมีด่านอื่นอีกไหมเขาอยากเล่นต่อค่ะ
จริงเหรอ
ใช่เขายังไม่หายมัน